คิดถึงฉันไหม ทำไมไม่มาหา คิดถึงทุกเวลา อานาที เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย แล้วที่ฉันไม่สบายรู้หรือเปล่า <laughs> ยุคนี้ โควิดมาแรงแซงทางโค้ง ต้องหาตัวช่วยด้วยผลิตภัณฑ์อาหารเสริม บูมคอลลาเจน บำรุงผิวผมเล็บฟันหนัง 7 Day Fiberry ช่วยล้างพิษในลำไส้ เสริมสารอาหาร พอลำไส้มันไม่มีพิษนะ อะไรหลายๆอย่างมันก็ดีหมด เพราะอะไร เพราะลำไส้อะมันเป็นศูนย์กลางของร่างกาย มันดูดทุกอย่างไปเลี้ยงชีวิต ถ้าลำไส้เราสะอาด ไม่มีอุจจาระตกค้างในลำไส้เนี่ย ลำไส้ก็พร้อมที่จะดูด สารอาหารที่ดีไปเลี้ยงร่างกาย แต่พอลำไส้มันไม่สะอาดเหมือนตุ๊กตาเดอะวอยซ์อ่ะ มันก็ดูดสิ่งสกปรก ไปเลี้ยงร่างกาย ตุ๊กตาเดอะวอยซ์ก็บอกมึนหัวเวียนหัวจะเป็นจะตาย ใช่ไหมล่ะ ทีนี้ไอ้เราเนาะ ได้กินของดีอย่างผู้ประกอบการได้ใช้ราคาผู้ประกอบการกิน เราก็กินแลกแจกขายทำบุญอย่างมีความสุข เพราะเราเป็นผู้ประกอบการเราเป็น dealer รายใหญ่ dealer รายใหญ่มันก็ กินอย่างเจ้าของกิจการได้ <laughs> หลายคนถามตรงๆว่ากินยังไงหมด ก็เบื้องต้นก็กินกาแฟร้อนก่อน ไอ้ตัวเนี้ยก็ยังไม่ต้องรีบกินพอท้องว่างๆก็ค่อยมากิน ตอนนี้ก็ชงให้มันละลายไปก่อน ไอ้ตัว เม็ดฟู่เนี่ยก็เหมือนน้ำหวาน แต่เป็นน้ำหวานที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็หาน้ำเปล่ามาตบ ตูดตูดเฮ้ย ทีนี้ คนเราเนี่ยชีวิตมันสั้น ถ้าเราไปขายก๋วยเตี๋ยว ไป ทำงานที่มีรายได้ น้อยไม่เพียงพอที่จะ เลี้ยงดูพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลาน มันก็เสียเวลาชีวิต เรา ก็แสวงหาทางแห่งความสุขทางแห่งความมั่งคั่ง มันสร้างชีวิตได้ ดีลเลอร์รายใหญ่กับรายย่อยอ่ะมันอยู่ในวงการนี้เพื่อสร้างชีวิตได้ ไอตัว คนที่มาขายปลีกในสินค้าเราอ่ะก็เป็นเหมือนเด็กๆค่อยอยู่ค่อยเรียน เมื่ออยู่เมื่อเรียนคล่องขึ้นแล้วหลายคนก็ถีบตัวขึ้นมาเป็นดีลเลอร์รายใหญ่ได้ เพราะเห็นแล้วว่า ดีลเลอร์รายใหญ่มัน ให้โอกาสกับชีวิตได้ ดีลเลอร์รายใหญ่มันสร้างทีมขายให้ช่วยกันขายได้และก็สั่งสอนทีมขาย ด้วยระบบหลังบ้านด้วยเทคนิคที่ เราได้รับยอด มนุษย์ยอดเคล็ดลับมาจากบิ๊กบอสพอลเราเอาเทคนิคนั้นมา สอนทีมงานของเรา ทีนี้ พอเราเป็นดีลเลอร์รายใหญ่เนาะเหมือนเราเป็นแมคโคร พอเราเป็นแมคโครพอเราสร้าง เซเว่นได้ หนึ่งสาขาสองสาขาเงินมันก็ตอบแทน เราได้ สมมุติว่าเป็นร้อยเป็นพันแต่ ถ้าเราสร้างสาขาของเราเซเว่นได้สัก10,000สาขา1,000สาขาตอนนั้นแหละ หมื่นเหมือนสมมุติเราได้สาขาละบาทเนาะแล้วก็ได้10,000 บาทในเดือนนั้น ตัวนี้ไงที่ทำให้คนในบริษัทดีไอคอนน่ะ ไอ้ทำไงไอ้10,000สาขาเซเว่น10,000สาขาของเรามันจะทำงานเป็นแล้วก็มาเรียนประชุมกลุ่มมาเรียนในเว็บไซต์บริษัทมาเรียนในไลน์คอลมีอะไรก็โทรถามส่วนตัวได้ตัวนี้ไงมันถึง win-win กันทุกฝ่าย บิ๊กบอสก็ได้ขายของได้ปล่อยของออกจากคลังพวกเราก็ได้ขายของได้ใช้สินค้าดีๆไอ้ ลูกทีมของเราก็ได้ มาเรียนฟรีและก็ได้ขายของได้กินของอย่างดีด้วยไอ้ตัวเรียนฟรีนั้นนะ เราจะเอาไปพัฒนาชีวิตเราจะไปใช้เสริมชีวิตเราก็ได้แต่หลายคนพออยู่พอรู้พอเห็นแล้ว
ส่งในเว็บไซต์บริษัทอะไรเงี้ยเป็นที่เราส่ง
มีคุณทอมมี่เนาะคุณทอมมี่มีกิจการที่
นะคะ ก็ไปหาที่บ้านเลย
ทำป้ายจราจรให้หน่วยงานราชการแล้วก็ทำกิจการอื่นๆมันมีรายได้ที่ดีมากๆแต่ในรายได้ที่ดีมากๆบอสทอมมี่โอมี่ก็บอกว่า
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่อะไรนี่ ใช่ใช่ตรง
มันก็ต้องมีต้นทุนมันก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนทุกอย่างมันมีต้นทุนซึ่งมันผิดกับบริษัทดิไอคอนที่มัน
รถค่ะ อืม ได้นะคะ
เปิดบิลครั้งเดียวแล้วไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องเอาของมาจมเป็นทุน ทุนของเราก็คือเราพัฒนาทรัพยากรบุคคลของเราให้มันดีให้มีคุณค่าให้เก่ง บอสทอมมี่โอมี่มาอยู่ได้ไม่เท่าไหร่บอสทอมมี่โอมี่ก็ทิ้งกิจการเดิมหมดกิจการเดิมที่ดีมากเลยนะแต่มันต้องมีทุนที่เป็นหนี้20 ล้าน บอสก็บอกไม่ไหวแล้ว ทำไมจะต้องไปลำบากอยู่กับกิจการข้างนอกมาบริหารกิจการสบายๆอยู่ที่นี่ยิ่งอยู่ยิ่งเก่งยิ่งอยู่ยิ่งเก๋ายิ่งอยู่ยิ่งเชี่ยวชาญ ก็ยิ่งสร้างทีมสร้างดีๆ อันนี้เป็นแล้วมันเป็นกิจการที่มันให้เงินคืนทุนได้เร็วมาก มันก็คุ้มกับเวลาในชีวิตที่เราจะมาศึกษาเล่าเรียนและเพื่อ ได้เงินตอบแทนมาเป็นจำนวนที่มากพอเพื่อที่จะสร้างชีวิต ของเราไม่ใช่แค่ชีวิตมันไม่ใช่แค่ของเราคนเดียวเนาะเรามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานที่ต้องเลี้ยงดูด้วย งานประจำหรืองานตัวอื่นอ่ะ มัน ไม่มากพอที่จะสร้างชีวิตพอไม่มากพอที่จะเลี้ยงดูปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องก็เปิดโอกาสดูเปิดโอกาสฟัง เราเปิดคอร์สเรียนฟรีเรียนไม่เสียตังค์ไม่เสียอะไรเลยแค่เปิดสมองโล่งๆมาเหรออย่างนี้ก็มีด้วยเหรอแค่นั้นเองบ๊ายบายจะกินกาแฟแล้วจะกินข้าวเช้าแล้ว Good morning teacher.